เดี๋ยว จอดเลยพี่จอด
ตอนนี้ อากงน่าจะเริ่มลงประทับแล้วนะครับ
โฮลีโฮ
ในขณะที่รอทำพิธีอยู่นะครับ ก็มีชาวบ้านนะครับที่ ประสบปัญหาทุกข์ยากทางใจอะไรก็แล้วแต่ก็มาให้อากงท่านทำพิธีอยู่นะครับตอนนี้
โอ้ลู่จอละลู่จออ่ะเอาผู้ควรเพลงละโจกัง
来做工做工。
วันนี้ก็ได้มาเจออากงตามที่ได้อยากจะ
<laughs> อ่า
เดี๋ยว
อ่าอ่าลูกฟังภาษาจีนออกไหม
นิดหน่อยครับ
อ่าลูกอะไรฮอกเกียนหลางว่าแต่จิว
โอ๊ยไม่รู้เรื่องเลยครับ
<laughs> โหอืมอืม เนาะเดี๋ยวว่าจะกงเป็นภาษาไทยฮะเกี่ยวไทยเบ่ง
ครับ
อ่า วันไหนลูกได้มาเจอกับว่าเลี้ยว ก็ถือว่าเสียงกองเลี้ยว ถือว่าโฮเลี้ยว เขาจะถือว่าโพสไหมอืม
สำเร็จ
เกี่ยวไทยเบ่งไม่ถึงว่าลูกอะก็เสียงกองเลี้ยวเกี่ยวไทยเบ่งโฮหุ่นยิบหลายพ่ายหุ่นชุดที
ของดีเอาไว้ดวงดีขึ้นของไม่ดีออกไป
เกี่ยวไทยเบ่ง
ครับ
ถึงวันไหนอัวมิ
ธุระอะไร
มีธุระอะไร
ก็วันนี้เดี๋ยวขอความเมตตาอากงช่วยปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณที่จัดสร้างมาให้หน่อยครับ
อ๋อได้เอซ่า
ครับ
อ๋อได้ไป
อนุจุลไหม อนุจุเปีย หนูติดให้สนิทปิดให้ดีไม่ต้องรีบ อธิษฐานถึงกูข้าพเจ้า ชื่อ วันนี้ มาที่ศาลกวนอูเต็งกุนาพด ขอความสุขแก่ข้าพเจ้า เจ็ดฝ่ายมีกองเงินมากแค่ที่ไป ฝ่าย ที่ละเจ็ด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 ได้ ตัดฝ่าย วัน เองซึ่งของสุเทีย หลงชื่อ ของที่มาของเราของ
หอเจ็ดแปดเจ็ด เอออังเจ็ด
เอาเลยว่าที่ ผมดูอะไรนะ
กีทอตาคุยก็กิ่วลายเป็นก็เตโอเตจื้อก็รอเจงชวนก็ไปเสีย ไปเสียตั้งแต่เสียงกลางอยู่
ครับ ตอนนี้อากงก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดคลิปให้ดูนะครับว่าในพิธีประกอบไปด้วยอะไรบ้างรับรองเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ
เตียก็เต็งโอยตาเทียมก็สายอง
ฮะ
ตีก็สินกิมตีเทียมก็ปากงงยิ้มก็กุยจุยงอเทียมก็ทวงเอียงบอก็กี่ทอตากุยก็กิ่วลายเปงก็เตโอเตจื้อก็ลอเจงชวนก็ไปเชี่ยไปเชี่ยกวนเสียงเด็กกุนต่างยิ้มไหลสิงเปงหวยกิ๊บกิ๊บหลูหลุดเล้ง ก็ชิงเหนียวในเที่ยเสียงของโลกตนผู้ตายต่อเจงยิเชี่ยวกองเทียนมีกายอีเชี่ยวกองสินจูใจสามเชี่ยวกองสินชาไหนสินเที่ยบอเบ้จุดเทียนไทยของวิ่งเก็บเก่งใจของทองหยงห้องติ๊กติ้วตายต่อเทียงเป็นวู้ติ๊กติ้วกิ๊บวู้บานเบงเตจำหาสิ่งบ่เชียงเหลงเตชงดีสิ่งบ่เชียงเหลงยกของสมตีจีติกเหลงตีตื้อสิ่งสำใบเชี่ยใบเชี่ยต่อเทียงกลางยิ้มไหลสิงเป่งหวยกิ๊บกิ๊บหลูเต็ง
เอาที่ร้านนี้นะครับ อากงเป็นคนบอกให้ทำ หน้ารับทรัพย์กับเก็บทรัพย์
เกี่ยวถ่ายจับยีเตกีปีนักษัตริย์เกิด
ปีฉลูครับ
ปีฉลูมาเกี่ยวถ่ายแสยิดวันอะไร
เกิดวันอะไร
วันที่5 ธันวาครับ
ปะเทีย เตียวเกี่ยวถ่ายเป่งโหดเลี้ยวหลังจากนี้ไปหรือจะต้องสร้างของอย่างเนี้ยอีกเยอะ
ครับ
จะถือว่าโพสไหม
เข้าใจครับ
เกี่ยวถ่ายเป่งเลือดวงพระมาตั้งแต่เกิด หรือเกี่ยวถ่ายเป่งเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งของเรานี้ไปอีกสักพักหนึ่งเกี่ยวถ่ายเป่งเอาเถอะ เดี๋ยวว่าช่วย
ครับ
ใจของเรานี่ที่ว่าเจียงไทยเตรียมมาให้เลี้ยวนี่มีพลังงาน เข้าใจที่ว่าพูดไหมเพราะว่าว่านี่เล่นแหล่แปรถาดให้ครบ
ครับ
ของว่านี่ ถ้าเปรียบเสมือนเหลือคมในฟัก
ครับ
ไม่ต้องลองดีถึงเวลาเจอดีอะเจียงไทยเบ่งรู้เอง เข้าใจที่ว่าพูดนะ
ครับ
เจียงไทยเบ่งทำไปให้เลี้ยวนี่ท้าวเวสสุวรรณนี่หรือทำ บางไหนหน้าเทพบุตรหรือหน้ายักษ์
ทั้งสองเลยครับ
เก็บทรัพย์ดับทรัพย์
ครับ
เก็บถ่ายเบ่งเพราะฉะนั้นเลี้ยวหน้ายักษ์นี่เก็บทรัพย์
ครับ
เข้าใจที่ว่าพูดไหมแล้วหน้าเทพบุตรนี่ดับทรัพย์
ครับ
เข้าใจที่ว่าพูดไหม
ครับ
ถึงพุทธคุณด้านนี้โดยตรงก็คือว่าพูดพี่ปีศาจสุขภาพโชคลาภการงานตะเบะตะบะเดอำนาจบารมีขึ้นโรงขึ้นศาลเจรจาขาค่ายแคล้วคลาดปลอดภัย พออีเป็นเจ้าบัญชี เป็นผู้ถือบัญชีเป็นบัญชีตาย
ครับ
เข้าใจที่ว่าพูดไหม
ครับ
จริงๆแล้วอีไม่ได้มีหน้ายักษ์นะแต่โดยสถานการณ์โดยเหตุการณ์จำแรงแปลงกายเป็นหน้ายักษ์ไม่ถึงว่าให้ศัตรูให้พูดพี่เกรงกลัวจริงๆอีเป็นหน้าเปรตเป็นเทวดารูปงาม
ครับ
เข้าใจไหมเจียงผายเบ่งมีกำลังดีนะหรือว่าเฮ็ด หรือมีความคิดที่ดีที่ลือสร้างจากบอกไม่ถึงไม้ กำลังของฐานไม้นี่ดีมากนะ
ครับ
จะใส่อะไรไปลงนี่ง่ายมาก จะง่ายกว่าจำพวกทองเหลืองหรือจำพวกทองแดงไม้นี่ใส่กำลังธาตุมีพลังธาตุในการเคลื่อนไหวนี่ง่ายมาก เข้าใจที่ว่าพูดไหม ว่าจุดไฟขึ้นมาเลี้ยวหรือว่าเตรียมพังช่างเท้าเลี้ยวก็หมายถึงว่าเตรียมแปะแจกอังแจกเลี้ยวนี่คือหมายถึงให้เกิดไฟสิ่งเดียวลื้อมาให้กองเสกนี่เป็นไม้ไม้กับไฟนี่ก่อเกิดพลังงานแล้วแสดงว่าสิ่งที่ว่าลื้อเอาไม้ว่า เสกให้เลี้ยวนี่คือหมายถึงเตรียมให้เลี้ยวนี่หมายถึงว่ามีพลังงานเลี้ยว เสงกองเลี้ยว เข้าใจไหม สิ่งที่ลื้อทำมาดีเลี้ยว สิ่งตรงนี้ลื้อทำเพื่อสร้างมาเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจต้องสร้างพลังใจให้คนที่รับไปไหว้ บูชาไปไหว้นี่ให้เกิดพลังใจ ให้เกิดพลังใจในจุดที่ว่า นึกอะไรก็สมความปรารถนา คิดอะไรก็สำเร็จในเรื่องราวที่คิดเข้าใจไหม เหลียวใกล้นะเก่งพาย ก็ ท้าวเวสสุวรรณนี่นะ อันนี้ว่าจะกองเป็นภาษาไทยนะเพราะถ้ากองเป็นภาษาจีนนี่ จะเข้าใจไม่ทั่วถึง จริงๆเลี้ยวก็ สิ่งของเรานี่มันจะเป็นผงกระสับ มหาศัพท์ ก่อเกิดทรัพย์ป้องกันคุณข้องคุณไส้คุณการกระทำ สิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดี นุ่นดวงเกลือดวงเนื้อดวง ลางอาท่าน
ครับ
มีแต่ความรุ่งเรืองภาษาจีนว่าอูจี้อูกิมผังมักกะโจยโจสิงเลี้ยวโฮกอับแกเพงอังเซงกองเซงกอง สูลี่สำเร็จลับเลย
ขอกงให้พรคนที่ได้ดูวิดีโอนี้หน่อยครับอากงครับ
นะ ว่างอลู่นะ หายสินลู่แต่จู้ อูจี้อูกิมผังมักกะโจยหวดเฮงหวดลา อับแกเพลงเพลงอังอังนะตักตักสินโปอิว สินลู่แต่จู้ เซงกองเซงกอง เพลงอังไม่ถึงว่า สำเร็จ หลับดื่นสงบสุข เฮงล่ะ มีโชคมีลาภ <laughs>